สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวการเดินหน้าระบบการขนส่งทางรางของไทยกันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้แถลงนโยบายและยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยลั่นนะครับว่าจะเป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดในอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ตึกบัญชาการการรถไฟแห่งประเทศไทย นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้แถลงนโยบายและยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อให้ทราบถึงทิศทางและแนวทางการบริหารงานในด้านต่างๆขององค์กรให้สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนายนิรุตกล่าวว่าระยะเวลากว่า สอง เดือนที่ได้เข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น ได้ลงพื้นที่ดูงานตรวจเยี่ยมพนักงานทั่วประเทศในการลงพื้นที่ทำให้เห็นถึงการดำเนินงานต่างๆของการรถไฟทั้งในเรื่องของข้อจำกัดต่างๆทั้งในด้านการดำเนินงานการบริหารทรัพย์สินต่างๆของการรถไฟรวมถึงปัญหาที่เกิดจากความตั้งใจและไม่ตั้งใจของประชาชนที่มีการรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของการรถไฟซึ่งอาจทำให้เกิดการสูญเสียทั้งกับการรถไฟเองหรือแม้แต่ประชาชนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวด้วยว่ายุทธศาสตร์หลักสามด้านที่จะขับเคลื่อนการรถไฟต่อจากนี้เพื่อให้กลับมาแข็งแกร่งและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศประกอบด้วย หนึ่ง การเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการขนส่งทางราง สอง การเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่าย สาม การขับเคลื่อนและการยกระดับประสิทธิภาพการทำงานเพื่อให้สอดคล้องตามวิสัยทัศน์ของการรถไฟในการเป็นผู้ให้บริการระบบรางที่ดีที่สุดในอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยจะดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการขนส่งทางรางขณะนี้การรถไฟมีโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่หลายโครงการซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่โครงการระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและส่วนต่อขยายโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาและโครงการรถไฟเชื่อมสามสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภา นอกจากนี้จะมีการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีใหญ่ เช่น สถานีกลางบางซื่อ สถานีแม่น้ำ สถานีมักกะสัน เป็นต้น สอง การเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่าย การรถไฟจะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างรายได้ ทั้งในธุรกิจหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสินค้าและผู้โดยสาร และธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจหลัก เช่น ที่ดินของการรถไฟ เพื่อสร้างให้เกิดรายได้และประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร โดยมีการเพิ่มพันธมิตรทางธุรกิจต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนบริหารที่ดินของการรถไฟ ได้มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ ระบบแผนที่ จี ไอ เอส เพื่อให้มีฐานข้อมูลที่ดินทั้งหมด จะได้นำมาสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับองค์กรได้ต่อไป นอกจากนี้ในเรื่องของการใช้ประโยชน์พื้นที่นั้น ได้มีนโยบายที่จะวางแนวทางการจัดระเบียบผู้เช่า ให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน รวมถึงการควบคุมแก้ไขปัญหาผู้บุกรุกที่ดินของการรถไฟ รวมไปถึงการสร้างรายได้เสริมให้กับการรถไฟ จากทรัพย์สินที่ไม่อยู่ในสภาพการใช้งาน เช่น ซากสิ่งของเหลือใช้ ตู้รถไฟเก่า หมอนไม้ เศษเหล็ก เป็นต้น นอกจากการหารายได้เพิ่มขึ้นแล้วนั้น สิ่งสำคัญไม่แพ้กัน คือการลดค่าใช้จ่าย และการบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยดำเนินงาน และบูรณาการข้อมูล จะเป็นการช่วยลดต้นทุนในการดำเนินงาน และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ของการรถไฟอีกทาง สาม การขับเคลื่อนและการยกระดับประสิทธิภาพการทำงาน ด้วยการพัฒนาองค์กรและการจัดการให้เชื่อมโยงอย่างบูรณาการ โดยจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับพนักงานในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำ ในการยกระดับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ การพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากร เพื่อให้มีศักยภาพตรงตามที่การรถไฟต้องการ และการ reskill upskill พนักงาน โดยมีส่วนสำคัญคือการรักษาองค์ความรู้ โดยการสร้างระบบถ่ายทอดและเก็บรักษาองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้การรถไฟมีแนวทางในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพื่อช่วยยกระดับมาตรฐานการบริการให้ดีและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นายนิรุตกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การรถไฟแห่งประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคหลายประการ แต่ก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้ จึงเห็นได้ว่าการรถไฟเป็นองค์กรแห่งโอกาส ทั้งโอกาสในการพัฒนาระบบการขนส่งทางรางสู่ความเป็นเลิศ และความเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคอาเซียน โอกาสที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับระบบราง เพื่อรับใช้สังคมไทยในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งในฐานะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจของการรถไฟ อย่างเต็มศักยภาพ ตามวิสัยทัศน์ เป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดในอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สู่อนาคตอย่างยั่งยืน การรถไฟแห่งประเทศไทยเสียโอกาสในการพัฒนามานาน แต่ขณะนี้มีแนวโน้มในการพัฒนาที่ดีขึ้น และยิ่งตั้งเป้าหมายเป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดในอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จึงเป็นเรื่องที่ดียิ่ง เพราะการพัฒนาระบบรางเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากจะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายแล้ว ก็จะนำไปสู่การพัฒนาและพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมระบบรางศูนย์กลางของอาเซียน ซึ่งจะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยไปสู่อีกระดับครับ